ต้มน้ำเสร็จแล้วน้ำเดือดถอดปลั๊กแล้ว
ใช่แล้ว
ต่อไปทำอะไรต่อเอ่ย
ปอกไข่ก่อน
ปอกไข่ก่อน อ่ะ ปอกไข่
รอกันจะจะรีบไปจะรีบไปโอ้ยแต่ยัง ไม่ได้ไปบนไม้ไม้ออกแต่กินพืชไม้ไม้แล้วก็นอน มันก็กลายเป็นมาม่า
<laughs>
กินพืชมาแล้วก็จะดิ่ง
กินมาม่าอย่างเดียวมันไม่มีประโยชน์ ต้องใส่ไข่ด้วย
ใช่แล้วหนูชอบไข่ขาวมากเลย
ถึงจะมีประโยชน์อืม ไข่แดงก็มีประโยชน์ค่ะ
อืมเอาคิดก่อนนะ
อืม
ใช่
ยัง ปอกให้หมดลูก อ่ะปอกไป
ต้องรอ
ต้องหัดต้มเองปสี่แล้ว
เพื่อนหนูปอก
อืมแต่ต้องระมัดระวังนิดนึง
เพื่อนหนูกินได้เองแล้ว
อืม
เพื่อนหนูทำเองหมดได้แล้วเพื่อนหนู ยืดยืดผ้าได้แล้ว
เนอะน้องมิวก็ต้องหัดแล้วมั้ง
ไม่แต่ครูเขาบอกว่าเออเดี๋ยวมันอันตรายจะร้อนเดี๋ยวจะโดนตัวเด็ก
อ๋อ ค่อยๆหัดเอา ค่อยๆทำ
ถ้าเกิดหนูปปหกหนูก็ต้องฝึก
ก็เริ่มฝึกได้ก็ระวังไง
เรือ
อยู่ในความดูแลของผู้ใหญ่
ไม่นะ ไข่มันทำร้ายหนู
อืม
ไข่มันโจมตีหนู
อืม
เออไม่นะเต็มมือเลย
เสร็จแล้วก็ไปล้างมือไง
วันนี้จะปอกเสร็จไหมเนี่ย
อืม ใกล้แล้วใกล้แล้วแหม
เออ
ปอกไข่ได้ก็ไม่อดละ
มันก็ไม่อดกินแล้วแต่ไข่นี่แหละ โอ้โห ทั้งฟองเลย ปอกได้แค่นี้อีกครึ่งนึง
ได้ละครึ่งลูกแล้ว <laughs> พอปอกเสร็จก็จะภูมิใจแล้วว่า เราทำได้ ใช่ไหม <laughs> ใช่ไหม น้องมิวก็ทำได้ หรือทำได้ <laughs> ไม่มีสัญญาณตอบรับ <laughs> จะเสร็จยังจะเสร็จยัง น้ำทำไมน้องมิวไม่เทน้ำล่ะลูก เทน้ำเลยไป เอาน้ำมาเทเลย ปอกพอดีอ่ะ
ไม่เป็นไรเราจะเอาไข่วางไว้กับน้องมาม่าก่อน
กว่าไข่
เดี๋ยวน้องจะได้มีเพื่อน
อ่าฮะกว่าจะปอกไข่เสร็จน้ำที่เดือดก็หายร้อนพอดีค่ะ พอดีอ่ะ มันมาม่าก็จะไม่สุกไง เอาเร่งมือหน่อยค่ะเร่งมือหน่อยค่ะ เสร็จยังคะเสร็จยังคะ
ต้องปอกหัวน้องออกอ้าวน้องบุก
โอเค
เจ๊
เสร็จแล้ว อ่ะโห นี่นะคะทุกคน หัดให้น้องมิวต้มมาม่าทานเองนะคะ เผื่อเวลาหิวมากๆ แล้วทุกคนแบบว่ากำลังไม่ว่างนะคะ อย่างน้อยก็ต้มมาม่าทานเองได้นะคะทุกคน แต่จะทานมาม่าอย่างเดียวก็จะไม่มีประโยชน์นะคะก็จะต้องเพิ่มโปรตีนโดยใส่ไข่ต้มลงไป
เดี๋ยวจะรีบไป ได้ไข่
เวลาเทน้ำร้อนระวังหน่อย
นี่แดงแป๊ดเลยไข่น้องต้องอาบน้ำ
อ่า อืม
นี่ไม่ลากมาม่าแล้วลากไข่
อืม ตาก็ต้องดูน้ำร้อนนะจ๊ะ เพราะไม่งั้นมันจะกระเด็นนะลูกน้ำมันร้อนนะมันร้อนค่อยๆ ไม่ต้องรีบ
ระยะห่าง
เอ้ยเว้นระยะห่างห่างไปลูกห่างไปค่ะ
ห่างหน่อย
มันห่างไปค่ะ <laughs> อ่า เสร็จแล้วก็เอาฝามาปิดหน่อย
อ่ะไม่มีสาย
อ้าว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะช่วยพัดน้องเอง
มันจะเย็นไง มันจะไม่สุกไงลูก
ทำไงอ่ะ
ปิดฝารอเวลานะคะ ประมาณห้านาทีนะคะ เดี๋ยวเราก็เปิดกลับด้านให้เขาสุกทั่วถึงนะคะ ทีนี้ลองเปิดฝาดูซิอ่ะกลับด้านมาม่าหน่อย
อันนี้เราจะมาทำให้น้องอุ่นตัวเอง ยังไม่ออกเลย
เขาจะได้สุกทั่วถึงกลับด้านหน่อย
จืออาเลสอ่ากลับไม่สำเร็จอ่ะ
โอเค อ่ะ
น้องไข่ต้องไม่กลับนะ
ทีนี้ก็ ปิด
นี่กลับไปทั้งลูกเลย
อ่ะ ปิดฝาได้ ปิดฝาไปก่อน ให้อีกฝั่งหนึ่งสุกก่อนลูก
นี่เลย
โอเค เปิดดูว่า
โอ้
สุกหรือยัง
จะสุกแล้วค่ะ
ลองดูสิ สุกไหม ฮะ
มองไม่เห็นเลยอ๋อ
ไม่ไม่ไม่ใช่ ไม่ใช่
นี่สุกแล้ว เดี๋ยวเราต้องทำให้น้องแบบแยกตัวกันด้วย น้องไม่แยก น้องยังไม่สุกเหรอ ไม่นะ
สุกยังสุกยังให้สุกกว่านี้ไหม แต่อันนี้มันก็เหนียวแล้วนะเนี่ยดูจากนะ
อันนี้มันรู้สึกว่ามันติดกันอยู่นิดเดียว
เนี่ยแม่ชอบเส้นกำลังอย่างเงี้ยมิวเส้นอย่างเงี้ยกำลังเหนียวเนี่ย
เฮ้ยแม่ มันติด
เส้นอย่างเงี้ยกำลังเหนียว หรือมิวจะให้สุกกว่านี้ก็ได้
โอเคนี่เลย
แต่ถ้าอย่างเงี้ยกำลังเหนียวนุ่มเลย
เอาไข่มาประกอบฉากพระเอกของเราก็คือไข่ ไข่ไก่ตัวนี้นี่เองอ่ะพระเอกจะหนีไปไหน นี่ทุกคนนี่คือพระเอกของเราในเรื่องนี้ พระเอกของเราก็คือไข่น้อยนั่นเอง
อือหือ
ไข่น้อยหอยสัง
ไข่น้อยหอยสังอ้าวกินยัง
อ๋อเขามาแล้ว ขอไปอะไรให้กับไดด้วยนะไข่น้อยหอยสัง
กินได้ยัง กินได้ยัง
ที่ได้แล้วเราถามน้องกันเลยเออเออไม่นะไข่น้อยหอยสังเอา
อ่ะ น่ากินไหมไข่ ไข่น่ากินไหม
น่ากินมากเลยทุกคนไข่น้อยหอยสังเราไม่นะโชคดีนะเออเออแต่เราจะกินไข่มันมากๆก่อนไข่มันแบบ โอ้
อืม
อืม
ถ้ากินมาม่าอย่างเดียวก็ไม่มีประโยชน์ไงใช่ไหมประโยชน์น้อย
แต่ว่าไข่ไม่ให้หนูกิน
แต่ว่าถ้ากินไข่ด้วยอย่างน้อยก็ได้โปรตีนจากไข่ โอเค ลองไหนไหนลองชิมเส้นสิ
เอาอะไรไป อืมน้ำความที่นุ่มๆนุ่มแล้ว
นุ่มยัง นุ่มแล้วเนาะ
พระเอกของเราก็จะโดนกินอีกเช่นเคย
โอเคค่ะ สำหรับคืนนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจต้มมาม่าของน้องมิวแล้วนะคะ เดี๋ยวจะปล่อยให้น้องมิวทานมาม่าอย่างอร่อยอร่อยค่ะทุกคน บ๊ายบาย
ขอให้ทุกคนอย่าดูตอนกลางคืนนะ